สวัสดีค่ะ Better Me Better Life Podcast Podcast ที่จะชวนคุณมาตามติดนิสัยของตัวคุณเอง พร้อมทั้งแชร์แนวคิดในการพัฒนาตนเองให้ productive มากยิ่งขึ้น กับอะตอมนันนิชาดิษฐานิชค่ะ เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยแล้วนะคะ สำหรับ Better Me Better Life Podcast ยังไม่คิดเลย ยังไม่คิดไม่ฝันเลยว่าตัวเองจะ เอ่อ เดินทางมาได้ถึง หนึ่งร้อย อี พี ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเดิมทีเลยเนี่ยก็แค่อยากจะแชร์ข้อมูลหรือว่าแชร์ แนวคิดในการที่ตอมใช้พัฒนาตนเอง หรือว่าเป็นข้อมูลความรู้ใหม่ๆที่ศึกษามา ซึ่งอาจจะยังไม่ได้ใช้หรือใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอามาแชร์กันให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ มาจน หนึ่งร้อย อี พี แล้วรู้สึก ดีใจประทับใจมากๆเลยนะคะ กับวินัยของตัวเอง ซึ่งก่อนหน้านี้คิดว่าตัวเองคงไม่ได้มีวินัยมากขนาดนี้ แล้วก็ใน หนึ่งร้อย อี พี นี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีเกเรเลยนะคะ ก็จะมีเกเรเกตุงบ้างตามภารกิจต่างๆที่มันสอดแทรกเข้ามาทำให้เราไม่สามารถที่จะดำเนินได้ตามที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะ ซึ่งจริงๆ อ่า อี พี ที่หนึ่งร้อยเนี่ยจริงๆอาจจะต้องครบไป ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าด้วย ด้วยภารกิจอย่างที่บอกอะเนาะ มันทำให้เราต้องแบบ ใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ ก็ตอนนี้เดินทางมาจนถึง หนึ่งร้อย อี พี ก็ทำให้เราเนี่ย ได้แนวคิดเนาะ ได้ข้อมูล ได้ความรู้ แล้วก็ได้แนวคิดในการพัฒนาตนเองไปไม่มากก็น้อยเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการพัฒนาตนเองที่ตอมเองก็ใช้ แล้วก็พยายามปรับปรุงตัวเอง แล้วก็นำมันมาเป็นแนวคิดในการทำงานต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยนะคะ ว่า ในการทำพอดแคสต์เนี่ยตัวเองจะทำได้มากขนาดไหน ซึ่งถามว่าคาดหวังมาก ไหมเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าไม่ได้แบบ คาดหวังว่าตัวเองจะทำมาได้มากถึงขนาดนี้นะคะ จริงๆเดิมเลยเนี่ยตั้งใจว่าเอออาจจะโพสต์แค่สัปดาห์ละสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตามที่เรามีภารกิจงานเนี่ย มันก็กำลังดีแหละ สาม สามวันต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละว่ามันก็จะมีบางวันที่ เรา ไม่พร้อมจริงๆที่ที่จะทำซึ่งต้องชื่นชมเลยนะกับ podcaster หลายๆท่านที่แบบสามารถทำได้ทุกวันอย่างเช่นคุณรวิทย์อย่างเงี้ยเอ่ออาจารย์นพดลอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าโอ้โหท่านนี่สุดยอดสุดยอดของสุดยอดจริงๆอ่ะเพราะขนาดเราทำเองเนี่ยคือเราไม่ได้ใช่ podcaster ที่แบบมีชื่อเสียงอะไรนะคะแต่ว่าแค่อยากจะจัดรายการ ให้ให้เป็น แนวคิดให้กับ คนที่มีแนวคิดคล้ายๆกันนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย ก็ต้องใช้พลังงานเยอะอยู่นะแล้วคิดดูสิว่าอาจารย์แล้วก็ อาจารย์นพดลเองแล้วก็คุณรวิทย์เองเนี่ยซึ่งถือว่าเป็น podcaster idol แรกๆนะคะคนแรกๆที่ที่ที่ตอมรู้สึกว่าเอออยากจะมาทำพอดแคสต์นะคะพอพอทำแล้วเนี่ย เลยรู้ว่ามันดูดพลังมากเลยนะคือคือจริงๆถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกและยิ่งอะไรที่มันเป็นความรู้ที่เราแบบ เอออยากแชร์แล้วมันเป็นสิ่งที่เราลงมือปฏิบัติแล้วแล้วเราเอามาแชร์ได้เนี่ยยิ่งเป็นอะไรที่แชร์ได้ได้สนุกปากมากๆเลยนะคะอย่างพวกแบบการจดบันทึก habit tracker ต่างๆหรือการตื่นนอนตอนเช้าสร้างวินัยในตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นแนวที่ตัวเองชอบอยู่แล้วยิ่งเล่าได้สนุกปากแต่อะไรที่แบบเออมันเป็นความรู้ใหม่ที่ตัวเองก็ยังไม่ได้ลองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราต้องหาข้อมูลอ่ะมันเป็นอะไรที่ดูดพลังอยู่เหมือนกันนะเราเองไม่ได้สัมผัสยังไม่ได้ลงมือทำบางอย่างอะเนาะบาง อี พี อย่างเงี้ยค่ะคือตอมอ่านหนังสือแล้วก็เอามาแชร์ใช่ไหมคะมันยังไม่ได้ลงมือกระทำจริงๆพอมันยังไม่ได้ลงมือทำจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้แบบเรา ไม่เก็ตภาพอะแต่เราต้องพยายามสื่อสารยังไงให้ ให้ข้อมูลและข้อความเหล่านั้นเนี่ย เป็น เขาเรียกไงเป็นไอเดียให้กับคนอื่นๆนำไปลองปรับปรุงหรือนำไปลองใช้ได้รวมถึงตัวเองด้วยที่จะพูดยังไงให้ตัวเองเนี่ยนำสิ่งนั้นไปปรับใช้นะคะ ก็ถือว่าต้องขอบคุณนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่แบบ เอ่อทนฟัง <laughs> บางคนบางคนทนฟังบางคนแบบว่าเออก็อาจจะฟังแค่แบบสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจก็เข้าใจนะคะมีมีหลายคอมเมนต์ที่ที่ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แนะนำนะคะซึ่งโหแบบอันเนี้ย เกินความคาดหมายมากๆมากๆยังไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าจะมีคนแบบมาฟังเราเยอะขนาดนี้นะคะคือ จากเดิมเลยเนี่ย เนาะเราจัดพอดแคสต์แบบเออแค่อยากจะแชร์แล้วก็อยากจะมีพอดแคสต์เป็นของตัวเองเท่านั้นนะคะ ต้องขอบคุณอันดับแรกเลยคืออาจจะต้องขอบคุณลูกเพจก่อนเลยเพจ NannichaPages นะคะซึ่งซึ่งเป็น ที่แรกนะคะที่ที่ ตอมได้เผยแพร่พอดแคสต์ออกไปแล้วพอเผยแพร่พอดแคสต์พอดแคสต์นี้ออกไปแล้วเนี่ยก็เริ่มแบบมีคนติดตามเรื่อยมาคือถามว่าณวันนี้เองเนี่ย คือจนมาครบหนึ่งร้อย อี พี แล้วเนี่ยตอมมีจำนวน subscribe เท่าไหร่ คือไม่ได้รวมทุก ทุกช่องทางนะคะ ตอมจะนับจาก Podbean เป็นหลักแล้วกัน เพราะเนื่องจากว่า Podbean เนี่ยมันเป็น เอ่อ ตัวกระจาย podcast ไปในที่ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือว่าจะเป็น เอ่อ Apple Podcast นะคะ ซึ่งมันก็จะผ่านตัวของ Podbean ดังนั้นตอมไม่ได้ไปเช็คใน ใน ใน Apple Podcast ว่าตัวเองมีคน Subscribe เท่าไหร่ แล้วก็ Spotify ถามว่ามันมี แต่ว่าก็จะมีคนที่เขาแบบ follow follow ผิดบ้างอะค่ะ คือเดิมทีตอมจะมีแบบซ้ำลิงก์กันนะคะ เพราะว่ามันอัปโหลดไม่ได้ มันก็เลยเหมือนแบบไปซ้ำซ้อนกัน คนก็เลยเข้าใจผิดไป follow อีกอันนึง ก็มีเข้ามาถามว่า เอ้าทำไม เออมันมีแค่ สิบสี่ อี พี เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ อันนั้น อันนั้นเนี่ยมันมาจากอันที่เราหยุดจาก SoundCloud ไป เพราะว่าคงต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง มัน มัน มันมีค่าใช้จ่ายนะคะ การทำพอดแคสต์ไม่ได้มีรายได้นะ แถมมีค่าใช้จ่ายด้วย แต่ถามว่าสนุกไหมชอบไหมก็ ก็ ก็คือพอใจที่จะทำแบบนี้เนาะ เอ่อ ในส่วนตรงเนี้ยค่ะ พอ พอเรา ไม่ได้ ไม่ได้ตาม subscriber ตรงนี้เราก็จะดูแค่สถิติจากตัว Podbean อย่างเดียว ซึ่งในตัว Podbean เนี่ยก็ให้ ให้ข้อมูลสถิติได้ ได้ ได้น่าสนใจนะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะแบบ ความรู้สึกเยอะๆกว่านี้เนาะ ตอมจะลองดูสถิติของตัวเองทั้งหมดก่อนแล้วกันนะคะ คือณตอนนี้เองเนี่ยเนาะ ตอมจะมีคนติดตาม follow นะคะ ใน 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 Podbean เนี่ย สามร้อยห้าสิบ คน follower นะ มามี สามร้อยห้าสิบ คน ซึ่งก็ ตอมว่าเยอะนะ สำหรับตอมที่ no name แล้วก็ไม่ทำอะไรที่แบบ เออเป็นผลงานที่มันโดดเด่น เป็นชิ้นเป็นอันอะ แค่ว่าเรา เราทำเพจของเรา แล้วเราก็แชร์ข้อมูลของเราอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนกับการรวมตัวคนที่ มีแนวคิดคล้ายๆกัน หรือว่าอยากจะพัฒนาตัวเองในรูปแบบที่คล้ายๆกัน ก็มีคนมาติดตาม เอ่อ สามร้อยห้าสิบ คน แต่ที่ ที่ตอมรู้สึกว่ามันประทับใจกว่านั้นนะคะ คืออาจจะไม่ใช่ผู้ที่มา subscribe เรา เพราะบางคนอ่ะเข้าใจเลย ขนาดตัวตอมเอง ตัวตอมก็เป็นนะ บางทีฟัง podcast podcast หนึ่งอ่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ไป subscribe เขาอ่ะ เราไม่ได้ไป follow เขา แต่คือเราก็กดหาของเขานะ อะไรอย่างเงี้ย คือก็ยังงงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเราถึงไม่แบบกด follow หรือ subscribe ไว้ บางทีมันก็จะขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีมี podcast ที่ ที่บางทีเราอาจจะฟังจากเนื้อหา แล้วเรา เราไม่ได้ follow เขาไว้ หรือว่าไม่ได้ subscribe เขาไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้าง อ่า สิ่งที่ตอนประทับใจคือ ณ วันนี้มีคน play แล้วก็ดาวน์โหลดนะคะ สี่หมื่น กว่า สี่หมื่น กว่า ใน Podbean นะ ยัง ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้นับจาก จากที่อื่นนะคะคือใน ใน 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 Podbean นี่แบบ เออ ถือว่า ถือว่าใช้ ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็คือ ประมาณสี่ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่ง ประมาณนี้ สี่หมื่นกว่าเพย์ นะคะ แล้วก็คนที่ฟังส่วนใหญ่ก็แน่นอนว่าจะเป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็รองลงมานี่ก็จะเป็น United States Japan ตอมก็ไม่รู้ว่าเขาฟังตอมยังไงนะ คืออันนี้เราก็อยากจะรู้สถิติตรงนี้เหมือนกัน แต่ถามว่ามันมีร่องรอยของการฟังอะค่ะ นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนไทยในต่างแดนก็ได้ อันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆ แต่ แต่ต้องยอมรับว่ามีคนเพลย์ตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดู อี พี ที่มีคนชื่นชอบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดร้อย กว่าดาวน์โหลดนะคะ ก็คือ อี พี ที่ แปดสิบเก้า แก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่งด้วย Top ไฟว์ Method เฮ้ย อันนี้ก็คือแบบ มันเป็น อี พี หลังๆเนาะ แต่ว่ามันเป็น อี พี ที่แบบ เออ คนสนใจเยอะมาก มีคนฟัง เจ็ดร้อย กว่าดาวน์โหลดเลยนะคะ เอา ตอมจะพูดถึง สิบ ดาว สิบ episode เลยแล้วกันเนาะ ที่แบบเป็น Top สิบ episode ที่จัดมาทั้งหมด หนึ่งร้อย อี พี นี้นะคะ อี พี ที่ รองลงมาก็จะเป็นเรื่อง ยี่สิบ สิ่งที่ทำให้คุณเสียเวลาในหนึ่งวันนะคะ มี หกร้อยเก้าสิบ ดาวน์โหลด แล้วก็ อี พี ที่สามที่รองลงมานะคะ ก็คือคน productive วางอะไรไว้บนโต๊ะ หกร้อยแปดสิบห้า ดาวน์โหลดนะคะ อันต่อมาคือ how to ตื่นตีห้า หกร้อยแปดสิบสี่ ดาวน์โหลด แล้วก็ต่อมา สิบ นิสัยบ่อนทำลายความสำเร็จ นะคะ หกร้อยแปดสิบสาม ดาวน์โหลด อันต่อมา ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ กฎบริหารเงิน หกร้อยห้าสิบเก้า ดาวน์โหลดนะคะ ต่อมาคือบริหารเวลาแบบมินิมอล หกร้อยห้าสิบหก ดาวน์โหลดนะคะ โอ้ย อันนี้มา มาตั้งแต่แรกๆ อันนี้คนฟังเยอะมานานแล้ว ไม่ว่าจะแบบอยู่ในช่วงไตรมาสไหนเดือนไหนอะไรเงี้ย พอ พอเปิดดู episode เนี้ย ก็จะมีคน ฟังอยู่แทบทุกเดือนเลย มันจะมีบอกนะคะว่าเดือนนี้มีใครฟัง episode ไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ episode ที่หนึ่งค่ะ คือเปลี่ยนเวลานอนเปลี่ยนชีวิต ตอนว่านี้เออ อันนี้ อันนี้แบบ ดูเป็น top hit ที่แบบตามมาทุกเดือน นะคะ หกร้อยห้าสิบ ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็ อี พี ที่เก้านะคะ ที่ ที่แบบคนดาวน์โหลดเยอะก็คือหนังสือสามเล่มที่อยากอ่านซ้ำ แล้วก็สุดท้ายคืออยากมี work life balance นะคะ ซึ่ง สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันเรื่องคล้ายๆแนวๆเดียวกันเนาะ ตองก็เลยกำลังคิดว่าเออ ไอ ไอ ไอพวก top สิบ episodes เหล่านี้เนี่ย มันให้อะไรตอมหลายอย่างอยู่เหมือนกัน และไอ้ไอ้ความ top สิบ ตรงเนี้ยค่ะ มันเป็น top สิบ ที่ตอมเองก็ก็ชอบด้วยนะ คือสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ คือเทรนด์ของโลกเราหรือเทรนด์ของประเทศเราปีนี้มันเป็นเทรนด์ของความ productive อะ ใครๆหันไปทางไหนก็จะพูดถึงความ productive อยู่ตลอดเวลา เราก็แต่แต่เชื่อไหมว่าบางที่เขาก็ไม่รู้จักความ productive productive คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการที่เราอยู่ในจุดที่คนรอบๆข้างเนี่ยเขาไม่รู้จักว่า productive คืออะไรอะ และตอมว่ายังมีอีกหลายคนที่ที่เขาก็ยังไม่รู้จักว่า productive คืออะไร แล้วเราคือคือคนที่ สร้าง productive ให้กับตัวเราเอง เราจะเราเราจะยิ่งรู้สึกว่าเราภูมิใจมากเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยในกลุ่มคนที่เราแบบอยู่ร่วมกันอะต่างคนก็ต่าง productive อะโหคุณคิดสิว่าแบบ มันจะเป็นองค์กรที่ work ขนาดไหนทุกคนจะมีความเข้าใจกันนะ เพราะมันจะมีแนวคิดอะไรที่มันคล้ายๆกัน แต่เนื่องจากว่าณทุกวันนี้มันไม่สามารถที่จะ productive กันได้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยแบบ มีบ้างที่เราจะพบเจอกับปัญหาต่างๆ ซึ่งมันก็จะมาตามพวก อี พี ที่ตอมจะแบบสอดแทรกเข้ามา เพราะว่านั่นก็คือปัญหาที่เราเราเกิดขึ้น เราอาจจะไม่สามารถที่จะแบบแก้ปัญหาตรงนั้นได้ เราก็ต้องหาข้อมูลแล้วเราก็ได้นำความรู้ตรงนั้นเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ อันนี้แบบขอบคุณจากใจเลยนะคะว่าเออสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้สูญเปล่า มีคนที่สนใจในเรื่องที่เราเองก็สนใจเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ สิ่งที่ตอมได้เนาะ ความตั้งใจอันดับแรกเลยคือความตั้งใจที่จะทำพอดแคสต์ตอมทำได้สำเร็จ เพราะว่ามันเป็นเหมือน resolution ต้นปีว่าอยากจะมีรายการพอดแคสต์เป็นของตัวเองหนึ่งรายการนะคะ แล้วต้นปีก็หาวิธีทางทำแล้วก็มาทำเอาช่วงแบบไม่ได้ทำตั้งแต่เดือนมกราด้วยนะ คือมาทำตอมจำไม่ได้ว่าตัวเองทำเดือนไหนอะ่ะ เออน่าจะเดือน เอาเดือนมกรานั่นแหละ แต่ว่าเป็นแบบน่าจะไปปลายแล้วอะนะคะ คือคือไม่ได้แบบ เออไม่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 ได้เริ่มตั้งแต่แบบ ปีใหม่ปุ๊บแล้วทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าตัวเองยังต้องหาหนทางหานู่นหานี่วิธีการอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเออพอทำได้ก็มันก็ไหลลื่นมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้อันที่สองค่ะคือเนื้อหาที่นำมาจัดรายการเนี่ย มันนอกจากที่จะเป็นการแชร์แล้วตอมก็รู้สึกว่ามันช่วยกระตุ้นตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยตอมได้รู้จักกับผู้คนมากขึ้นถามว่ารู้จักกับผู้คนมากขึ้นยังไงก็ในเมื่อการทำพอดแคสต์มันทำอยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็พูดอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ย แต่เชื่อไหมคะว่าหารู้ไหมว่า มีมี inbox ที่เป็น ข้อความเกี่ยวกับพอดแคสต์เข้ามาในเพจ NannichaPages เนี่ยค่ะ เยอะมาก ไม่ไม่ไม่ถึงกับแบบเยอะมากแต่หมายความว่า เป็นข้อความที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีตัวพอดแคสต์เรามีตัวตนน่ะพอดแคสต์เรามีคนฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนฟังเหล่านั้นน่ะก็ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเราเพราะเพื่อนเพื่อนเรามันรู้จักเราอยู่แล้วถูกไหมดังนั้นมันก็คงไม่ได้อยากจะมาฟังเราสักเท่าไหร่หรอก แต่ถามว่ามีแบบ subscribe ไปไหมเพื่อนก็จะมี subscribe แบบไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงไม่ได้มาฟังเรากันทุกๆ อี พี เขาก็จะเลือกฟังเฉพาะ อี พี ที่เขาแบบสนใจจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งก็แน่นอนว่าอาจจะตรงกับหลายๆท่านที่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 เลือกฟังใน อี พี ที่ตัวเองสนใจนะคะทีนี้ คนที่ เข้ามาให้กำลังใจเชื่อไหมตอมแคปไว้ทุกคนนะคะ ตอมแคปไว้เป็นกำลังใจแล้วตอมก็ แคปแล้วก็ เออเหมือนเอาไว้เตือนตัวเองอะว่าเออเนี่ยคือสิ่งที่เราทำได้นี่คือสิ่งที่เราเราสร้าง มันขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อความเหล่านั้นนะคะก็จะมีทั้งแบบว่าเออพอดแคสต์ของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับเพื่อนเดินทาง เหมือนรู้สึกว่าเราได้เพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นแบบวัย ใกล้ๆกันยิ่งโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่วัยแบบอายุสามสิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบแนวคิดในการที่จะจะพัฒนาตนเองในหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงกับ พวกเอ่อ self care ต่างๆเนาะที่แบบตอมก็แทรกๆมาเพื่อถามว่าการดูแลตัวเองอ่ะมันก็เป็นหนึ่งในความ productive นะการดูแลตัวเองอย่างเช่นการออกกำลังกายการดูแลผิวพรรณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งตอมคิดว่าคุณผู้หญิงเองก็ไม่ควรที่จะพลาดเรื่องเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆคนค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจว่าแบบอย่าหยุดทำนะแบบรู้สึกว่า อืมมันเป็นประโยชน์ อีกคอมเมนต์หนึ่งอันนี้ตอมจำได้แต่ เอ่อนานแล้วนะคะว่า เอ่อเหมือนแบบประมาณว่าน้อยที่ที่ที่พอดแคสต์จะแบบเน้นเน้นการแชร์ในเชิงปฏิบัติ ซึ่งตอมส่วนใหญ่ตอมจะแชร์แบบเชิงปฏิบัติเนาะก็จะมีบ้างสลับกันไปถามว่ามันเป็นเชิงปฏิบัติยังไงคือบางทีเราอาจจะแบบพูดถึงทฤษฎีของแบบ การทำงานที่มันเอ่อมีประสิทธิภาพให้เกิดประสิทธิผลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าบางทีเชื่อไหมว่าหลายๆคนไม่รู้จัก how to อ่ะ ตอมพยายามนะ ตอมพยายามที่จะหาพวกที่มันเป็น how to เยอะๆแล้วเลยสังเกตเลยว่า top สิบ episode ที่ตอมได้พูดไปเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ how to ซะเยอะนะ แสดงว่าคนอ่ะต้องคนโหยหาวิธีการอ่ะ คือบางทีคนอาจจะรู้ทฤษฎีเหล่านี้อยู่แล้วถามว่าเออ time boxing เออฉันรู้แต่มันเริ่มยังไงอ่ะคือบางคนไม่รู้ว่า time boxing จะต้องเริ่มยังไง habit tracker เออฉันรู้ฉันเคยเห็นแต่ว่าอ้าวแล้วฉันจะเริ่มจากตรงไหนอ่ะคือบางทีมันแบบ คนเรามันจะแบงก์กันได้ดื้อๆอ่ะ เหมือนแบบเออ มันเหมือนจะก๊อปปี้กับเขาได้เนาะ แต่ว่าอ้าวแล้วแล้วฉันทำถูกไหม คือมันมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ ถามว่าทำไมตอมถึงรู้ เพราะตอมก็เป็นแบบนั้นมาก่อนนะคะ แล้วพอแบบเออเราได้ แนวคิดอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ย มันก็ทำให้เรา ทำได้อะไรประมาณเนี้ย คือ how to นั่นแหละ ตอมคิดว่ามันเป็น เอ่อ จุดเด่นจุดหนึ่งที่ที่ที่ทำให้คนฟัง Better Me Better Life ได้นำไปใช้จริงๆนะคะ มันก็เป็นแนวแนวปฏิบัตินะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อีกหลายคอมเมนต์เลย แล้วก็ถามว่ามีคอมเมนต์ติบ้างไหม ก็มี คือ ตอม บอกเลยว่าต้องขอบคุณ ขอบคุณมากๆ เพราะว่ามันทำให้เราก็พัฒนาพอดแคสต์ของเราได้ด้วยนะคะ อย่างแบบ เอ่อ การพูด ทวนซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีตอมอาจจะพูด แล้วก็ไม่ได้กลับมาทวนว่า เออ ทั้งแบบสิบข้อมีอะไรบ้าง หรือสิบเอ็ดข้อนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ทำให้คนฟังที่เขาแบบฟังไปนานๆ มันก็แบบไม่ จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบ้าง เพราะเข้าใจว่าการที่เราจะฟังพอดแคสต์คงไม่มีใครแบบนั่งแล้วแบบตั้งใจฟังเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าส่วนตัวตอมเองก็เป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่ที่เราจะฟังกันได้ดีคือในขณะที่เราขับรถ นั่งรถ อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นช่วงระยะเวลาที่มันมี ยาวนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้บางคอมเมนต์ก็จะบอกว่า มันยาวไป ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที หรือ สามสิบ นาทีเนี่ย มันยาวเกินไปสำหรับการจัดพอดแคสต์หรือเปล่าอะไรเงี้ย บางคนชอบ คือต้องบอกว่ามีคนแบบสองแบบสองกลุ่ม นะคะ บางคนเขาเดินทางยาวไง ดังนั้นเขาจะชอบ ชอบแบบฟังยาวๆ แต่บางคนเขา อย่างเขาจะเดินทางไปทำงาน เขาไม่ได้ใช้เวลานานเป็นชั่วโมง เขาอาจจะใช้แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นข้อมูลข่าวสาร สิบถึงสิบห้า นาทีมันยังไม่เข้าเนื้อ มันยังไม่เข้ากระพี้เลยอะ ใช่ไหม มันแค่เปลือกเอง มันยังแค่อารัมภบทอะไรเงี้ย บางคนเขาก็อาจจะ เอ่อ ไม่ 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 ไม่ชอบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันแบบยาวไป บางคนก็บอกว่ามันสั้นไปอะไรอย่างเงี้ย คือ คือก็แล้วแต่ความชอบ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของผู้ฟังนะคะ เนี่ยค่ะ มันทำให้ ให้ตอมได้รู้จักแนวคิดของผู้คนมากมายมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้จักผู้คนมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะคะ ทำให้เรารู้ว่า เออ มีใครคนหนึ่งที่มีความสนใจคล้ายๆกับเราอยู่ แล้วต้องการวิธีการจากเราอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ตอมได้รับเลยเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้สร้างวินัยให้กับตัวเอง การทำพอดแคสต์มันเหมือนเรามีกำหนดของตัวเองเอาไว้ว่าเราอยากจะทำวันนี้ ถ้าถามว่ามีเกเรเกตุงบ้างนี่คือแบบ แฟกต์อะ นี่คือความจริง เนาะ ไม่ ไม่โกหกด้วย ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันแชร์เรื่องของวินัยในตัวเอง แต่ว่าฉันแบบจะมีวินัยกับทุกๆ ทุกเรื่องทุกเวลาตลอดเวลา ด้วยความที่เราก็แบบ เนี่ยแหละมันมันมันเป็นข้อเสียแต่ถามว่าเรารู้ตัวเองไหมเราเรารู้ตัวเองแล้วเราก็จะได้พบจุดบกพร่องของตัวเองนะคะว่าเออเพราะอะไรมันอาจจะเกิดจากการที่เราแบ่งเวลาไม่มากไม่ไม่ไม่ดีพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอม ไม่อยากจะโทษสิ่งไหนนะโทษตัวเอง หรือ คือคือจะบอกว่าโทษตัวเองมันก็ส่วนหนึ่งเลยแต่ถามว่าตัวเองเนี่ยรู้ตัวเองไงว่าคงจะทำอะไรได้ไม่ดีถ้าเกิดทำแบบ หลาย หลายสิ่งหลายอย่าง บางคนสามารถแบบทำหลายสิ่งหลายอย่างได้แต่ตอมเองอ่ะเป็นคนที่ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย จะต้องใช้สมาธิค่อนข้างมากเป็นคนที่สมาธิสั้นอาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้ และยิ่งช่วงกลางปีอะค่ะที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอะรู้สึกตัวเองนะว่าแบบตัวเองดู drop ๆไป เพราะว่าช่วงกลางตรงเนี้ยกลางปีที่ผ่านมาและณตอนนี้เองเนี่ยก็คือตอมย้ายที่ทำงานใหม่ที่ตอมเคยแชร์ไปนะคะ พอพอเราย้ายที่ทำงานใหม่มันเหมือนกับโอ้โหเราใช้พลังงานในการปรับตัว คือเราก็ต้องสร้าง performance ของเราในที่ทำงานใหม่ของเราให้ดีนึกออกไหมคะดังนั้นประสบการณ์ที่เราแชร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ real นะ เพราะมันเหมือนกลุ่มคนที่มีประสบการณ์มาแล้วครึ่งหนึ่งอะคือตอมทำงานมา แปดจะเก้าปีแล้วเนาะ คือเราเราทำงานแบบมีประสบการณ์มาส่วนหนึ่งแล้วอะแล้วเราเหมือนกับว่าพอเราย้ายที่ทำงานอะมันเหมือนเราต้อง บางอย่างมันต้องเริ่มใหม่อะ เริ่มใหม่บนพื้นฐานที่มันมีอยู่ ใช่ไหมคะพอเราเริ่มใหม่บนพื้นฐานที่เรามีอยู่มันเป็นการปรับตัวอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่ ที่เรารู้สึกว่าเออ มันดูดพลังของเราค่อนข้างมากเราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรเราต้องแบบเชื่อมความสัมพันธ์คืออะไรหลายๆอย่างที่ ที่เราต้องต้องให้เวลากับมัน พอเราโฟกัสกับสิ่งนั้นเนี่ยเราก็เหมือนแบบมาโฟกัสกับสิ่งเหล่านี้น้อยลง แล้วมันก็เลยทำให้เรามีบ้างที่มันแบบ มีอาการบล็อกอะคือเหมือนคิดไม่ออกจะทำอะไรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย แม้กระทั่งนะคะนี่ยอมรับเลยว่าแม้กระทั่ง habit tracker เอง ยังหยุดไปหลายเดือน คือทั้งๆที่ตั้งใจนะ แต่ตอนนี้พอเริ่มปรับตัวได้เราไม่รู้แรงฮึดมันมาจากไหน เดือนนี้ทำละเออทำจริงทำมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วล่ะทำ habit tracker กลับมาแต่มีช่วงหนึ่งที่ตอมหยุดหยุดทำไป นะคะคือมันเหมือนแบบเราเซตตัวเองไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราในช่วงเวลานี้บ้างแล้วงานนี่โอ้แบบแน่นเอียดเลยอ่ะคือไม่มีเวลาปลีกมาที่จะทำอย่างอื่นแค่ลำพังตรงนั้นแต่ตอนนี้พอเราเริ่มปรับได้เราเริ่มรู้แล้วว่าอ่ะเขาต้องการอะไร เจ้านายต้องการอะไร ต้องการอะไรอ่ะรู้เลยฮะอะไรที่เรารู้แล้วอ่ะ เราจะพลิกสถานการณ์ของเราได้นะแล้วพอเรารู้เนี่ย เราจะจัดสรรมันได้ดังนั้นตอมเลยยกเครดิตให้กับการที่ว่าตอมย้ายงานมาแล้วเราเราต้องให้เวลากับการศึกษา ปรับตัวค่ะ ตรงเนี้ยเนาะหลังจากนี้ตอมคิดว่าคงจะต้องมาแบบเขียน เอ่อ เป้าหมายใหม่เขียน goals ใหม่แล้วเขียน resolution ของตัวเองใหม่นะคะ ก็ถือว่า หนึ่งร้อย อี พี นี้ตอมเลยให้เป็นหนึ่งซีซั่นไปเลยก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าตัวเองอยากจะไปชาร์จพลังชาร์จความรู้ ก่อนนะคะ แล้วจริงๆมีไอเดียที่อยากจะทำพอดแคสต์ในอีกรูปแบบหนึ่งด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเออเราคงต้องต้องให้เวลาแล้วก็ศึกษาสักนิดนึง แล้วก็ พอณตอนนี้เราเราชาร์จพลังอะไรต่างๆได้ได้ ได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย คิดว่าคงจะมีพลังกลับมาทำให้มันแบบดีขึ้นได้มากกว่านี้ มีไอเดียใหม่ๆที่มันแบบจะเข้ามาแล้วเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ได้มากกว่านี้ในรูปแบบที่อาจจะ แตกต่างหรืออาจจะมีรูปแบบที่ทุกคนก็ยังคงชอบอยู่อย่างเช่นพวก how to อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีอยู่เนาะแต่ว่าในซีซั่นนี้เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อย อี พี นี้ก็ให้เป็นแบบครบหนึ่งซีซั่นไปเลยก็แล้วกันนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่ส่งกำลังใจเข้ามานะคะ หลังจากที่ได้ฟัง Better Me Better Life Podcast เนาะ มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วมันเป็นกำลังใจมากๆ มันไม่ได้เป็นกำลังใจแค่การทำพอดแคสต์หรือการทำเพจอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันเป็นกำลังใจสำหรับการทำงานในทุกๆวันนี้ที่ตอมกำลังทำอยู่ด้วย เพราะมันทำให้เรารู้ว่าเรามีอีกโลกอีกใบหนึ่งที่ที่มีคนให้กำลังใจเราอยู่ แม้ในโลกใบที่ฉันกำลังยืนอยู่นะตอนนี้เนี่ย มันอาจจะมีเรื่องให้ต้องเผชิญกับปัญหามากมาย แต่มันจะมีโลกอีกใบหนึ่งที่ก็มีคนที่ รับฟังเราอยู่เช่นเดียวกัน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม Better Me Better Life Podcast แล้วพบกันใหม่ในซีซั่นที่สอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ